ซินโดเรจอย กาละครั้งหนึ่งเหิงมาแล้วยังมีครอบครัวหนึ่งที่มีฐานะยากจน แม่ของซินโดเรจอยกำลังป่วยหนักเพราะต้นเหตุเกิดจากความเจ้าชู้หลายใจของพ่อ
โอ้ท่านแม่ ท่านแม่อย่าเป็นอิหยังเด้อ
โอ้ชายจอยลูกรัก แม่บ่อยู่แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆเด้ออย่าสิเจ้าชู้คือพ่อเจ้า
กูสิเอาเมียใหม่ยืย
ไม่แม่สิว่าจังซี่แม่ต้องไม่ตาย
โอ้แม่เจ็บมากกดองแห้งเด้จอยเอื้ออะ
โอ้ไม่โอ้ไม่มันบ่แม่นมันบ่ใช่
ตาย
แม่มึงตายแล้วชายจอยเอ้ย
ท่านพ่อนั่นแหละท่านพ่อนั่นแหละที่เฮ็ดให้แม่ต้องตายจะมันสาดเนาะ
นี่จอยอย่ามาพูดอย่างนี้อีกนะนี่ไม่ใช่ความจริงพระย่อมรู้
มันจริงพ่อ
ขอให้พระทำโทษเจ้าอย่างหนัก
มีพ่อกับพ่อบ่เป็นตาสแตก
เย้ยกูจะได้เมียใหม่แล้วเย้ยและเมื่อแม่ชายจอยตายพ่อของเขาก็บ่รอช้าเอาเมียใหม่ทันทีโดยที่บ่สนใจความรู้สึกของจอยมื้ออื่นเมียนเฮือนนี่ดีเด้อจอยพ่อสิพาเมียใหม่มาเปิดโต
หานี่พ่อเอาเมียใหม่แล้วบ่
แม่นแล้วลูกย่านลูกสิเหงาหั่นนะ
นี่ท่านพ่อเป็นบ้าแล้วบ่แม่ตายบ่ทันฮอดชั่วโมงพ่อก็สิเอาเมียใหม่ทันทีนี่ท่านพ่ออิหยังเฮ็ดใจนี่
ฟ้าวเอาพ่อบ่อยากเห็นลูกเหงาน่ะนะ
โอ้จะมันสาดเนาะ
ลูกมีหน้าที่ดูแลแม่ใหม่ก็ดูแลไปเพิ่นบอกเพิ่นสอนก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกอย่าดื้อเด้ล่ะ
เด้อ
เดี๋ยวมึงเจอฝ่ามือติดบ้องหู
พ่อแนวใดว่าเห็นคนอื่นดีกว่าลูก
ฟังมันเว้าก็พอแม่
เฮ้ยจอยบ่ขออยู่แล้ว
เออตายซะมักซัว
เป็นหยังจอยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แม่ก็มาจากไปพ่อก็ไปเอาเมียใหม่ทันทีจอยยังบ่ทันทำใจได้เลยมันเป็นยังไงกับชีวิตนี่เนาะ
นี่แหละครับชีวิตของซินโดเรจอยเบิ่งแล้วก็เป็นตาอีตนเนาะครับเนาะแต่นี่มันเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตเขาเช้าวันถัดไปพ่อของเขาก็ได้นำเมียใหม่มาบ้านและเมียใหม่ของพ่อเขาก็เป็นแม่หม้ายลูกติดสองคนคนหนึ่งชื่อบักคนหนึ่งชื่อภาครวมกันเป็นบักภาคลูกจอยเห็นหยังลูกจอยลูกจอยเออ
บ่ขานบ่ได้ยิน
นี่ลูกนี่แหละแม่ใหม่ของลูก
เออเออแม่ไผกะยาติหวะบ่ได้มักสักหน่อยเดียว
เรียกแม่สิลูก
ยังเหิง
เรียกอ้ายสองคนสิน้องนี่ชื่อไอ้ภาค
ส่วนพ่อมซื้อบัก
เออว่าจังไดบักภาค
หือ
เป็นหยังเอิ้นพร้อมกันว่า
ห้ามเอิ้นชื่อพวกเฮาพร้อมกัน
หาเป็นหยังล่ะติดลิขสิทธิ์บ่
อันนั้นสี่คนแม่ลูกล้มกันแล้วเด้อมื้อนี้พ่อไปเวียกก่อนพอดีมื้อนี้มีนัดกับสาวแอน่ะนะ
ค่ะคุณพี่มันหมานเด้อค่ะ
ครับคุณเมีย
มันหมานได้พอเด้อ
และเมื่อพ่อหนีไปสามแม่ลูกก็ออกไล่ทันที
นี่ฟังเด้อมักจอยนับแต่นี้ต่อไปมึงต้องฟังความกู
เอาเป็นหยังผมคือฟังคุณล่ะ
เพราะว่ากูเป็นแม่ใหม่ของมึงถ้ามึงบ่ฟังมึงเจอมีแสกูคัก
เฮ็ดมันโลดนะแม่เอ้ย
แต่มันเข้าพาแล้วนะไอ้แม่
จังแม่นกูมาอยากจากสามแม่ลูกนี่เด้เนาะมาบ่ทันเท่าใดก็ว่างมาด โดดเตะกันข้อเด้เนาะ เฮ้ยก็สิโดดเตะก็ย่านบ่มีบอลอยู่เฮ้ยก็ได้แต่คิดไว้ในใจ
เอาแนมหน้ามันด่าอีแม่ในใจด้า
โอ้มักซาดซัวมึงด่ากูในใจโอ้ผามือใส่หูบ่นะ
เฮ็ดเลยอีแม่เฮ็ดมันโลด จอยบ่ตอบโต้จักคำ ได้แต่แนมเบิ่งแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เช้าวันถัดไปแม่เลี้ยงก็ได้ปลุกจอยออกมาเฮ็ดกิน
จอยเฮ้ยตื่นตื่น
คือมาปลุกแต่เช้ากระดอกกระเดี้ยแต่เนาะ
ลุกแม่
โอ้ยเนาะ
จอยเอ้ยจอย กูหิวข้าวแล้วเนี่ย
บ่ขานบ่ได้ยิน
ลุกมาแต่ไม่สิลุกบ่คันบ่ลุกสิไล่หนีแต่เฮือนนี่ล่ะ
อยากกินเป็นหยังบ่เฮ็ดเอง
มึงหนีแต่เฮือนกูแม่
เออเออถ้าข้าวเดียวสิเฮ็ดดอกนะ
จอยย้านบ่มีบ่อนอยู่ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ด
นึ่งข้าวก็กู ล้างถ้วยก็กู เฮ็ดกินก็กูโอ้จะแม่นอยากหายเด้เนาะ
แล้วละบ่แล้วละบ่หิวละนี่
เฮ็ดให้ไวนะตีแม่ผมอยากกินข้าวแล้ว
โอ้ยจะแม่นเนาะไม่อยากกระโดดเตะกันคอสามแม่ลูกจะเด้เนาะ เป็นจะได้วะ
เพื่อมันสิมาเจ็บจุกบักคัก
อ่าเส้นสวาปามเลยครับ
ป่านนี้จังมาเนาะแม่นแล้วนะ
เบิ่งมันเฮ็ดหน้าคือบ่พอใจนี่อีแม่
อ๋อมาอยากเตะยอดดังแต่เด้สิยื่นแกก็เทหยังแล้วแล้วก็หนีเต้
ผมถากินข้าว
ไม่ว่าให้กิน
แต่ผมเป็นคนเฮ็ดเด้
มึงตากินของเหลือจากกูน่ะดีแล้ว
จอยสิบ่ทนอีกต่อไปอือ
ปาดมันการเนาะบักภาคครับ
ครับ
จับมันนะบาดเดียวนี้
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่าคิดสู้เด้อ
นี่ มึงโดนมึงโดนฮัจ้า
จับนี่จับมันอ๋อผมไม่เสียอีหยังนี่
เนี่ย เดี๋ยวมึงก็สิฮู้เอง ฮั จ้า
โอ้อะโอ้อะโอ้
เฮ็ดโลดแม่เฮ็ดมันโลด
โอ้ เอามาสะใจเถอะนะ
เออเอ๊ะกูสลบ
แม่เลี้ยงใจโหดได้ตบจอยจนสลบไป
นี่ จับมันไปขังอยู่ในห้องใต้ดิน
ครับคุณแม่
เงี้ เล่นกับไผไม่เล่นมาเล่นกับกู
และแล้วแม่เลี้ยงใจร้ายก็ได้จับจอยเข้าไปขังอยู่ในห้องใต้ดิน
โอ้โอ้ อืม
โอ้ แล้วผมจะออกไปแนวใดล่ะ อืม ท่านแม่ครับ ช่วยผมแน่ผมยังบ่ทันอยากตาย <laughs> ฮะ แม่นเสียงเงียงวะ เฮ้ อยู่เป็นเพื่อนจอยแน่เด้อจอยหูซึ้งเหงานะบุยงึกหัวอีกเฮ็ดคือเป็นเข้าใจหมู่เว้า หาแม่นยังโอ้มีแนวกินอีกให้ผมบ่ครับเนี่ยโอ้ก็เป็นตาแซ่บเนาะ อืมอืมอืม อืมอืมโอ้เคยเห็นทางออกแล้ว
และความโศกร้ายก็ยังมีความโชคดีปะปนอยู่ครับหนูตัวนี้ขุดอุโมงค์ที่สามารถเฮ็ดให้จอยออกไปได้
ขอบคุณได้หลายเด้อครับคุณหนูถ้าบ่ได้คุณหนูผมก็ตายในห้องนี้แน่นอนโอ้คือมันเป็นตาหักตาแพงแต่น้อหนูนี่ผมเปล่าไปก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวแม่เลี้ยงสิมาเห็น
จอยบ่รอช้ารีบหนีออกจากเฮือนหลังนั้นทันที และด้วยความที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางก็เฮ็ดให้จอยเผลอหลับนอนไป และบ่ดนก็มีชายคนหนึ่งที่กำลังดูดน้ำเก๊กฮวยเมื่อดื่มหมดแล้วเขาก็ได้ถิ่มกระป๋องแต่บังเอิญว่ากระป๋องนั่นก็มาตกที่ต่อหน้าจอยคนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นก็คิดว่าแม่นขอทานและโดยความที่หน้าตาของจอยน่าสงสารหลายคนจึงนำเหรียญคนละสองสามเหรียญมาให้จอยจอยตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง
เสียงเอียงมาดังคลอกแกลกๆอยู่แถวนี้วะ หืม อ้าว แม่นไผเอาเงินมาปาไว้หมองนี่เอ๊ะแนมขวา บ่มี แนมซ้ายก็บ่มี หรือว่ามันสิหล่นมาจากฟ้าบ่เนาะเอ๊ะมันก็เป็นไปได้เด้ล่ะแม่นบ่วะ ก็ดีคือกันเลยจอยกำลังหิวอยู่พอดี
จอยบ่ฮู้ว่าเงินนั้นมาจากไสเขาก็เลยคิดว่ามันหล่นมาจากฟ้า
เอาหมอนี่ตะกี้คือเห็นตำหุงอยู่มาขายจีกล้วยแล้วบ่
แนมหยังสิสั่งก็สั่งแม่ล่ะ
อันซื้อจีกล้วยนะครับเอาสองหน่วยเด้อ
ได้ครับได้ ได้ครับถ้าข้าวเดียวเด้อ
พัดไว้ไว้ในหิวข้าวเนี่ยโอ้บ่ได้ใจเว้ย ขึ้นน่านสุกแต่น้อเอ๊ะเสียงเหี่ยงวะ
ประกาศประกาศมื้อแลงมีงานคัดเลือกหาโตผู้ชายที่เหมาะสมที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงซินโดเรลล่าจบข่าว
โอ้เป็นตาอยากไปเบิ่งเนาะบ่เคยเข้าไปในวังจักเทื่อจอยอยากเข้าไปแต่บ่มีเครื่องนุ่ง เงินก็ยังเหลือซ้ำนี่
แม่นหยังล่ะแนมหน้าเฮ็ดหยังเอาเอาให้ดีดอกก็ได้วะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆด้วยครับได้คุณคุณขายจีกล้วย
ขอลำเพิ่นแน่
ฟ้าเอ้ยฟ้าท่วมบ่ท่วมก็อย่าแม่มัน
เป็นหยังคือต้องซี้มาทางผม
ก็ให้ซี้แน่เนาะ
พ่อค้าเห็นจอยบ่มีเงินก็เลยให้จีกล้วยฟรีและจอยจึงเหลือเงินมาซื้อเครื่องไว้ใส่ไปงานของเจ้าหญิง
มีสุดงามๆบ่ครับ ผมซื้อแน่ เอาแบบใดล่ะครับ เอาแบบรอน้อยหรือรอหลาย หรือรอพอกระเทิน ผมขอรอที่สุดในโลกเด้อครับเด้อ โลกส่วนโตบ่ เออ จังไดก็เอามา ได้เลยท่าคราวเดียว ไวๆเด้อพาไปกินจีกล้วยนี่ เออ สิพาไปใส่เนาะ อันนี้ครับได้แล้ว โอเค จับเอาเงินในถุงส่งครับ จับดีๆเด้อ จับผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
โอเคครับได้แล้ว
และในที่สุดจอยก็ได้ชุดไว้ใส่ไปงานของเจ้าหญิง ตัดภาพมาที่สามแม่ลูก
นี่ลูก มื้อแลงในวังเขาสิจัดงานคัดเลือกเอาคนที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงได้ เจ้าหญิงต้องเป็นของลูกแน่นอน
เฮ้อเจ้าหญิงต้องเป็นของภาคต่างหากล่ะ
เอามึงจะเอาแนวใดวะ
เอาก็เอาตี
หยุดอย่าเถียงกัน เดี๋ยวมื้อแลงเรามาลุ้นกันว่าไผสิได้
ครับคุณแม่
กับผมมาแล้ว
สองไอ้น้องมั่นใจในความหล่อและหวังว่าจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง และงานคัดเลือกเอาคู่สมรสของเจ้าหญิงก็เริ่มขึ้น
และแล้วก็มาถึงเวลาอันสำคัญที่ทุกคนรอคอย วันที่เจ้าหญิงซินโดเรลล่าของเฮาสิได้แต่งงาน
จอยบ่ได้คาดหวังยืนกินจีกล้วยอย่างเดียว
จีกล้วยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต่างจากสองไอ้น้องครับ
เจ้าหญิงคืองามยศย้อยแต่ว่า
สมคำล่ำลือ
แต่เจ้าหญิงต้องเป็นของผม
กล้าเว้าเนาะอย่าสิคิดว่าคุณสิหมานส่ำผม
และกติกาของพวกเฮาก็คือ เจ้าหญิงของพวกเฮาสิโยนพวงมาลัยและถ้าไผที่ฮับได้ก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง พร้อมแล้วบ่ครับที่สิหมานในมื้อนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ขั้นพร้อมแล้วเฮามาเริ่มกันเลย ขอเสียงดังๆอีกครั้ง
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
โยนเลยครับโยนเลยโยนเลยถ้าพร้อมแล้วโยนเลยค่ะเจ้าหญิง
และถ้าพวงมาลัยไปตกที่ไผก็คงบ่แม่นเรื่องบังเอิญ คนคนนั้นก็ต้องมีวาสนา และลมแห่งโชคชะตาก็จะพัดพวงมาลัยวงนี้ไป แต่เรื่องบ่น่าเกิดครับ พวงมาลัยได้ตกที่สังกะสี
อ้ายอู้ได้แล้ว เจ้าหญิงของเฮาได้แต่งงานกับสังกะสี
โอ้ไม่
มันเป็นไปบ่ได้
และลมแห่งโชคชะตาก็ได้พัดพวงมาลัยลงมา
แต่เดี๋ยวก่อน พวงมาลัยได้ตกลงมาอีกแล้ว แล้วที่สำคัญคือมันจะตกลงที่ใคร
แต่สุดท้ายพวงมาลัยนั้นก็ได้ตกลงมาที่จอย
และแล้วก็ได้ผู้โชคดี ผู้ชายที่ยืนถือจี้กล้วยตรงนั้น
โอ
โอ้ไม่
้
ไม่นะ
โอ้ไม่ จอยยืนกินจีกล้วยโดยที่บ่ฮู้โตว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับเขา
เอาเป็นหยังก็คือแนมมึงแนวนั้นนะ หืม เอามาจากไหนวะ เฮ้ย นี่เฮาสิได้แต่งงานกับเจ้าหญิงบ่ แลนติล่ะ
และด้วยความพ้าวของจอยจึงเฮ็ดให้รองเท้าเบื้องหนึ่งของเขาหลุดไป เจ้าหญิงซินโดเรลล่าเห็นก็เสียใจที่ชายจอยบ่อยากแต่งงานกับเขาปาด
อ้าวพาไปใส่ละนั่นนะ
เป็นข่อยเด้เนาะ
กลับมาก่อนเอ้ยน้ออีสาวตามหาโตชายคนนั้นเดียวนี่ มันออกมาได้แนวใดวะ
ฮันติ แต่มันออกแนวใดวะ เจ้าหญิงได้เห็นรองเท้าของจอยที่ตกอยู่ใต้ต้นไม้
นี่คงจะเป็นรองเท้าของเขาสินะ อืม ต้องตามหาซะแล้ว
วันถัดไป เจ้าหญิงและคนหับใส่ของเขาได้เดินทางออกตามหาคนที่เป็นเจ้าของรองเท้ากิ่งนั้น แต่ทุกคนภายในบ้านก็ใส่เกิบคู่นั้นบ่พอดีจนมาถึงเฮือนจอย
มีใครอยู่ข้างในไหมถ้าได้ยินแล้วโปรดออกมาเว้านำกัน มีอะไรค่ะคุณผู้หญิง ที่นี่มีผู้ชายจักคนซ่องค่ะซ่องลูกชายฉันเอง พวกเขาอยู่ภายในเฮือนค่ะ หืมเข้ามาดิ รอสายยังนะ ลองใส่เกิบนี้ด้วยค่ะ ถ้าใส่ได้ได้แต่งงานกับเจ้าหญิง
โอ้ผมพร้อมมากเลย
พร้อมตื่นเต้นมากกันสั่นกระจัดเลยค่ะ อาภาคใส่เลย
พร้อมสิได้เมียแล้ว <laughs> มับเขาให้ คือขับแต่อีเมใส่บ่ได้เลย
คนต่อไป
ผากเสียใจเด้
ขั้นคนมันจิมันบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย นี่ จังไหนพอดีเป๊ะเลย
<laughs> ล้มครับล้ม
ฮะ โอ้ยจะแม่นเสียเวลากับสามแม่ลูกแท้ได้วะให้ล่องก่อนเนาะโอ้ย
และในระหว่างที่เจ้าหญิงกำลังจะกลับ จู่ๆหนูตัวนั้นก็ได้ขึ้นมา
โอ้หนูมันเห็นอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่นี่หนูเยอะนะ โอ้ที่นี่มีห้องใต้ดินด้วย
เซ็ตอีเมบ้านนี้มีคนหูแล้ว ตาย
หรือว่าจะมีคนอยู่ในนั้นน่ะ ไขกุญแจเดี๋ยวนี้ อุ๊ยตายกู เงย
และสุดท้ายแม่เลี้ยงก็ยอมเปิดกุญแจ เมื่อเจ้าหญิงเปิดขึ้นมาก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้น
โอ้เป็นอย่างที่เว้าไม่มีผิดเลยมีผู้ชายจริงๆด้วยเดี๋ยวฉันจะลงไปดูเอง ระวังด้วยนะคะเจ้าหญิง
จอยกำลังนอนหลับสบาย จอยบ่ทันหูโตว่ามีเจ้าหญิงอยู่ในนั้น
โอ้นี่เจ้าข้าจือเจ้าได้
ฮะเสียงไผวะ มาจังไหนครับ
คุณคือชายเมื่อคืนนี้
สงสัยท่านสิจื่อคนผิดบ่จักครับ
เอาตีนขึ้นมา
สิเฮ็ดหยังล่ะครับ
เดี๋ยวเจ้าก็สิฮู้เอง นี่
โอ้ใส่พอดีเลยครับ
นั่นไงเจ้าจริงๆด้วยเจ้าไม่อยากแต่งงานกับข้าเหรอ
เออ ก็อยากอยู่ครับ แต่ผมมาเบิ่งตัวเองแล้วบ่มีอิหยังเหมาะสมกับเจ้าหญิงเลย
แล้ว
ผมบ่กล้าอาจเอื้อมหรอกครับ
นี่แหละคนที่เหมาะสมกับข้าที่สุดข้าไม่ได้เลือกคนที่ฐานะและหน้าตาข้าขอแค่ความรักและความซื่อสัตย์จากท่านก็พอ
อ่า โอ้เจ้าหญิงช่างดีกับผมเหลือเกิน
เจ้าชื่ออะไร
ชินโดเรจอยครับ
โอ้ชื่อเหมือนกันเลย
ท่านซื้อจังไดอ่า
ซินโดเรลล่า
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
แต่งงานกับข้าเถอะซินโลเรจอย
เวอ จอยหูซึกหมานว่า แต่งครับแต่ง เย้ยฮ่าฮ่าจอยสิได้เมียแล้ว
อ่าฮะ
ข้ารักท่านนะชินโดเรลล่า
ข้าก็รักเจ้าชินโดเรจอย
และแล้วซินโดเรจอยกับเจ้าหญิงซินโดเรลล่า ก็สมหวัง และนี่คือผลงานของหนู ซึ่งหนูตัวนี้ก็เป็นวิญญาณแม่ของจอยที่ตายไปแล้ว ตัดภาพมาที่ครอบครัวหรรษา พ่อของจอยได้เมียเป็นคนที่สาม หน้าตาหุ่นห้อยเซ็กซี่ แต่แม่เลี้ยงกับลูกๆของเขาก็เสียมกเสียใจหลาย ทั้งความเจ้าชู้ของพ่อและความผิดหวังจากเจ้าหญิง เฮ้ย นี่แหละครับ การกดขี่ข่มเหงผู้อื่น มันจึงเป็นตาบาปที่ตามสนองพวกเขาเฮ็ดให้เขาบ่มีความสุข